เพิ่งจะรู้ว่าล่องแก่งที่สระบุรีเขาทำถึงขนาดนี้อะคุณนะ ช่วงนี้น้ำกำลังเยอะช่ำๆแนะนำให้มามันกันที่สระบุรีล่องแก่งภูเกาะและ ATV เขามีทั้งล่องแก่งและขับ ATV ในราคา 5 แบงค์แดงก็สนุกกับ activity มันๆได้แล้ว มาเริ่มขับ ATV กันก่อน รถของที่เนี่ยบอกเลยว่าคันใหม่แกะกล่องขับมันเวอร์ตลอดเส้นทางเราจะได้ชมวิวภูเขาและเข้าป่าแบบนี้ ช่วงก่อนหน้าที่เราไปเนี่ยมีฝนตกหนักก็จะได้ไปขี่เส้นทางชมวิวลุยป่าเบาๆ แต่ถ้าไม่เจอฝนตกหนักเตรียมรับแรงกระแทกบูแบบเต็มพิกัดได้เลย ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ขับเสร็จก็มาเล่นน้ำกันต่อ ไฮไลท์ของล่องแก่งที่นี่คือการปล่อยเราให้พุ่งลงน้ำไปแบบนี้ตื่นเต้นเวอร์ตลอดเส้นทางก็จะได้ชมวิวสวยๆสลับกับความเสียวของกระแสน้ำแต่ไม่ต้องห่วงเส้นทางของที่เนี่ยไม่โหดมือใหม่ก็มาเล่นได้จ้า แถมเลือกได้ด้วยว่าจะพายเองหรือให้พี่ staff ช่วยพายให้พี่เขาใจดีมาก ส่วนระยะทางในการล่องแก่งก็ 3 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง รวมนั่งรถกลับเนี่ยเล่นทั้ง 2 อย่างแค่ 500 บาทเอง หรือใครอยากจะเล่นอย่างเดียวเนี่ยก็แค่ 300 บาทเท่านั้น ใครกำลังหากิจกรรมทำในจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ลองมาสนุกที่นี่กันดูนะ